สวัสดีค่ะ ติดสติกเกอร์กัน สติกเกอร์ซอสตามสั่ง ติดไปเรื่อยๆ ค่อยๆติด เพื่อความสวยงาม ก่อนที่จะถึงมือลูกค้า ที่เราจะส่งให้นะคะ ซอสผัด ขอสลับตราให้เห็นสักนิดนึง เห็นไหม นั่งติดสติกเกอร์ซอสนะจ๊ะ นุจรี ทำอะไรอยู่จ้านุจรี นุจรีสั่งซื้อซอสหรือยัง อ้าว อันนี้ติดแล้วฉันจะเอามาติดทำไมวะเนี่ย สมองเบลอ สมองเบลอ ชุบ พึบ นี่ เรียบร้อย วิสุตา มา สั่งซื้อซอสกัน คุณเก๋วารุณี สวัสดีจ้ะ พี่เก๋วารุณี อยู่ที่ไหนเนาะนี่พี่เก๋วารุณี ไม่ค่อยคุ้นเลย เราเจอกันครั้งนี้ครั้งแรกหรือเปล่าในไลฟ์ พี่เก๋วารุณี มาลองสั่งซื้อซอสกัน ขวดละ69 ลองสั่งไปกินดู แบบไม่ต้องปรุงอะไรเลย นี่ ชุบซอสตามสั่ง ชื่อซอสก็จะแบบจำง่ายเก๋ๆนะ เพราะว่ามันทำอะไรก็ได้ตามสั่งนะ วันนี้เราติดสติกเกอร์นะคะ ติดสติกเกอร์ซอส สัญญาณไม่ค่อยดีใช่ปะ สัญญาณไม่ค่อยดีใช่ไหม ติดสติกเกอร์ซอสตามสั่ง ซอสผัดปรุงสำเร็จ ปรุงสั่งสำเร็จในรูปแบบที่คุณไม่ต้องเติมอะไรลงไปเลยในกระทะ คุณไม่ต้องเติมอะไรเลย คุณไม่ต้องเติมแม้กระทั่งน้ำตาล ชูรส น้ำปลา เกลือ ซอสหอยนางรม หรือซีอิ๊วขาว หรือจะเป็นซอสฝาผงฝาเขียว คุณไม่ต้องเติมลงไปเลยในเนี้ย มันอร่อยแล้ว ครบจบในขวดเดียว ไม่ว่าจะผัดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ผัดอะไรก็แล้วแต่ ไม่ต้องเติมหาเหวอะไรลงไปเลย เอาอันเนี้ยใส่ลงไปแค่ช้อนเดียว แล้วก็ใส่น้ำ3ช้อน คือจบ กลายเป็นผัดนะจ๊ะ จบกลายเป็นผัด แสนอร่อย พี่เก๋วารุณีบอกว่าอยู่ภูเก็ต ภูเก็ตเหรอจ๊ะ ทักทายเสียงเบาเหรอ เร่งเสียงหน่อยแป๊บนึงนะ เสียงดังหรือยัง ถ้าเสียงเบาเราเปิดเสียงที่เครื่องตัวเองไหม เสียงเบาจริงอะนี่ ซอสผัดปรุงสำเร็จขวดละ 69 บาทนะคะ พี่เก๋วารุณี ลองสั่งไปชิมนะ เอาเลิกเอาชัยให้แตนสัก9ขวดนะ ไม่แพง ขวดละ 69 บาทเอง นี่ ซอสตามสั่งซอสผัดปรุงสำเร็จในแบบฉบับที่ไม่ต้องเติมหาอะไรลงไปเลย อร่อยแน่นวนร้อยจังฮู้ ร้อยจังฮู้ ดังแล้วค่ะเมื่อกี้เบาใช่ไหม ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่คอยเช็คให้นะคะ น่ารักเจน น่ารักจัง สั่งยาง สั่งยาง 69 บาท สั่งเลย ค่าส่งเราจ่ายเหมาเหมา เพราะฉะนั้นสั่งทีนึงอ่ะ สั่งให้คุ้ม ค่าส่งเหมาเหมา 50 บาท สั่งไปเลยทีละลังทีละโหล สั่งไปเลยทีละโหล 69 บาทเองเอาไปแจกให้พี่ๆน้องๆได้ชิมกันว่าเนี่ยซอสเขาอะ ไม่ต้องปรุงอะไรลงไปเลยนะ คือมันอร่อยจริงๆนะ สั่งแน่นอน สั่งได้เลยจ้า ขอบคุณมากเลย คุณแอร์น้อยสีบุญเรือง คุณสุธิดาทองคำ คุณสุนิสา คุณอานันต์ขันทอง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะคะ ซอสผัดปรุงสำเร็จ ซอสผัดที่คุณไม่ต้องใส่อะไรเลย อร่อยมากๆ คุณไม่ต้องใส่อะไรเลย ใส่แค่ซอสเนี้ย แค่ช้อนเดียว แล้วก็ใส่น้ำ3ช้อนตามลงไป มันก็กลายเป็นผัดที่แสนอร่อยแล้วนะจ๊ะ นั่งติดสติกเกอร์ไปเรื่อยๆ ว่างๆเราก็ทำ ว่างๆเราก็ขาย ว่างๆเราก็ทำ ไม่ว่างเราก็ทำ เฮ้ ช่วงนี้ต้องว่างสิคะ เพราะว่าทุกคนโดนกักตัวเนาะ เหมาะมากสำหรับช่วงกักตัวแบบนี้นะ ทำอาหารง่ายๆอยู่ที่บ้าน ซอสผัดปรุงสำเร็จ คุณบุปผาที่รัก คุณโบ๊ทสายบันเทิง คุณแอร์น้อยสีบุญเรืองทักทายค่ะ สวัสดีจ้า คุณแอร์น้อย ชุบ ผัดเห็ดฟางก็อร่อยนะ เนี่ย เอาใส่ผัดเห็ดฟาง ชุบ ติดไม่ดีเอาใหม่ ชุบ จะมีซอสสักกี่ชนิดที่แบบว่าสามารถใส่ขวดเดียวแล้วจบในการผัด นี่แหละซอสเนี้ยทำได้ มันเหมือนซอสเทวดาเลยนะ เหมือนมีเทวดามาทำให้กินเลย อะไรวะ ใส่แล้วแบบว่า ใส่แค่ช้อนเดียว ในขวดเดียว ไม่ต้องปรุงอะไรเลย อร่อยได้ละ มันง่ายจริงๆนะจ๊ะพี่จ๋า อยาก Facebook อยากเป็นคนที่เธอต้องการ Facebook กรรณิกาพรหมพิดาทักทายทุกคนเลยนะคะ ทำอะไรกันอยู่เนาะ กำลังรับชม เพจซอสผัด ปรุงสำเร็จอยู่ใช่ไหม ไม่น่าถามเนาะ หลายๆคนจะบอกโอ้ถามงูงูก็ดูอยู่นะสิ <laughs> คุณธเนศเหรอคะ ซอสผัดปรุงสำเร็จปรุงเสร็จตั้งแต่อยู่ในขวด ใช่แล้วค่ะพี่ธเนศ ลองสั่งซื้อไปชิมดูนะคะ ปรุงสำเร็จตั้งแต่อยู่ในขวดจริงๆ คือขวดเนี้ยสามารถ ใส่ซอสแค่1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่า3ช้อนโต๊ะ เทลงไปผัดคือมันจบเลย ไม่ต้องไปใส่น้ำตาล ชูรส ซอสหอย ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วขาว ไม่ต้องใส่ซอสฝาเขียว ไม่ต้องใส่เกลือ ไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วนะคะ ขวดเนี้ยคือจบเอาอยู่เลย ใครที่บอกทำอาหารไม่เป็นนะ จบ มีขวดนี้ก็ตัวเองก็กลายเป็นแม่ครัว เป็นแม่บ้านได้ละ และยิ่งร้านอาหารตามสั่งนะ ไม่ควรพลาด เพราะว่ามันจะไวมากเวลาทำกับข้าวให้กับ ลูกค้า ออเดอร์จะเสร็จไวมากนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย เสร็จไวเนี่ย ใครๆก็อาจจะทำได้แต่อร่อยด้วยเนี่ย ยากนะคะ สั่งได้เลยนะ 69 บาทเอง แอดไลน์แอดมาเลยนะคะทุกคน แอดไลน์แอดมาเลย ไลน์แอดนะคะ ปักหมุดไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจีสั่ง 9 ขวดไปให้แม่เอาไปแจกญาติพี่น้องขอบคุณมากนะคะ นุจรี ขอบคุณมากนะคะ นุจรี ผู้ที่กินแล้วตัวไม่ยอมโตสักทีนะคะ นุจรีน่ารักมากเลย สั่งมาเลยค่ะ แอดไลน์มาเลย เดี๋ยวนี้เลย น่ารักจัง ชอบกินส้มตำปลาร้า ถ้าชอบกินส้มตำปลาร้าไปสั่งบองแตนเลยจ้ะ บองแตนอร่อยชัวร์ 1,000,000% มีร้อยให้ร้อย มีล้านให้ล้าน อร่อยแน่นอนนะคะ คุณยุพาภูทองใช่ไหมคะ Facebook คมมีนา ทักทายทุกคนเลยค่ะ Facebook ฝนทิพย์ ตอนนี้ตั้งใจติดสติกเกอร์ด้วย ตั้งใจคุยกับทุกคนด้วยนะคะ Facebook ชื่อออย Facebook ดา รามอน โดเรมอน โอ้ย อ่านเนาะ ตาเนาะ ตาบดีซุ่มสีแต่หน่อยเป็นจังซี่ล่ะ ติดสติกเกอร์ ก่อนที่จะถึงมือลูกค้า นะคะ ชุบ นี่ สวัสดีค่ะ ฝนทิพย์ฝนทิพย์จะสั่งไปแจกพ่อลุงแล้วก็น้าโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะฝนทิพย์ขอบคุณมากเลยนะ ที่กำลังจะสั่งซอสมานะ ขอรูปสวยๆแม่ค้าด้วยเด้อพี่นุจรีบอกได้เลยค่ะ จัดไปค่ะ น่ารักเจน Facebook นวพรเหรอ Facebook สมหวังพวงสามทักทายค่ะ สั่งซอส ผัดปรุงสำเร็จไปชิมดูนะคะ ผัดอะไรก็ตามไม่ต้องเติม ไม่ต้องเติมน้ำตาล ไม่ต้องเติมชูรส ไม่ต้องเติมน้ำปลา ไม่ต้องเติมเกลือ ไม่ต้องเติมซอสหอย ไม่ต้องเติมซีอิ๊วขาว ไม่ต้องเติมซอสฝาเขียว ขวดเดียวขวดนี้จบค่ะ ขวดเดียวขวดนี้เอาอยู่ค่ะ ใส่แค่ช้อนเดียวแล้วก็เติมน้ำอีก3ช้อนคือจบเลย กลายเป็นผัด1ผัดนะคะ ชื่อซอสนะคะ ชื่อซอสว่าซอสตามสั่งนะคะ ซอสตามสั่งเพราะว่าทำอะไรก็อร่อย ผัดได้ทุกผัด ที่เราอยากจะกิน ผัดได้ทุกผัดที่เราอยากจะกิน ผัดได้ทุกผัดที่เราอยากจะผัด แล้วก็ไม่ต้องเติมอะไรเลย เติมแค่ขวดนี้ขวดเดียวจบเลย อร่อย บอกเลยว่าอร่อย คุณซูซี่ไฮไฮ เฟซบุ๊กรวยประเสริฐกระโทก สวัสดีค่ะ เฟซบุ๊กกระต่ายน้อย พี่แอล สวัสดีจ้า KL สวัสดีค่ะ คุณแอล ติดไม่ดีเอาใหม่ ก่อนจะถึงมือลูกค้า สติกเกอร์ต้องเป๊ะ เราเน้นความอร่อยคัดสรรความอร่อยนะจ๊ะ ทุกขวดพิถีพิถันนะคะ แพ็คให้น้องยัง ส่งของวันที่ 23 คุณน้อง หรือคุณน้องจะมารับเอง สั่งกี่ลังว่ามาเจ๊ เอาไปขายที่ร้านด้วยปะ สั่งกี่ลังว่ามาเจ๊ เจ๊จ๋า เจ๊พึ่ง เจ๊พึ่ง แม่ค้ากินข้าวยัง ข้าวเย็นยังค่ะ แต่ข้าวเที่ยงทานแล้ว แวะทานตอนขากลับมา แวะทาน ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ชุบชุบ <laughs> คุณอนง ทักทายค่ะ พี่อ้ำมาน้อย เอาไปขายที่ร้านเลย ใครเปิดร้านขายของอยู่อ่ะ เอาไปขายที่ร้านเลย ชุบชุบ อยากกินผลไม้บนหัวนี่เหรอจ๊ะ <laughs> เห็นทีจะไม่ได้อะผลไม้บนหัวกินไม่ได้คุณพี่ เจ๊พึ่งเอาไปขายที่ร้านเลย ขวดละ69นะ ใครสนใจสั่งซื้อเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้า แอดไลน์สั่งมาได้เลยนะคะ ขวดเดียวเอาอยู่นะคะ ครบทุกผัดนะคะ ไม่ต้องไปปรุงอะไรเพิ่มแล้ว ไม่ได้ขี้โม้แต่อยากให้ทุกคนลองดู อยากให้ทุกคนลองดูนะ ไม่มีโม้แน่นอนรุ่นนี้ อะไรคะ เป็นซอสผัดปรุงสำเร็จค่ะ ซอสผัดปรุงสำเร็จ เป็นเหมือนซอสที่มีเทวดามาทำให้ เพราะว่าคุณไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย ไม่ต้องใส่น้ำตาล ไม่ต้องใส่ชูรส ไม่ต้องใส่น้ำปลา ไม่ต้องใส่เกลือ ไม่ต้องใส่ซอสหอยนางรม ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วขาว ไม่ต้องใส่ซอสฝาเขียวนะคะ ขวดนี้ขวดเดียวจบ ใส่เพียง1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตามด้วย3ช้อนโต๊ะ ได้ผัด1ผัด ผัด1จาน ผัดกะเพรา ผัดพริกแกง ผัดหมูกระเทียม ผัดผักรวมมิตร ผัดพะแนง ผัดอะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถผัดได้หมดเลย ขวดละ69 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ คุณพี่ศิลปภาใช่ไหม ถามถ่ายกันมาได้ค่ะ inbox มาเลย หรือใครสนใจ add ไลน์มาเลยค่ะ ที่ปักหมุดไว้นะคะ ชุบ ชุบชุบ ชุบชุบ มีสติกเกอร์ไป เดี๋ยวถอนเงินตัวเองมาลงทุนเลย จัดเลยจ้ะ เอาไปขายเลย จัดเลย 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 กว่าจะหมดโควิดมาน้อยทะลุ100 โลแน่ กลัวทำไมแค่กลัวทะลุ100 โล กลัวอดดีฝ่ายุคนี้ คน100 โลเขาเรียกคนมีอันจะกิน เข้าใจไหม <laughs> ขายของวนไปนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจแม่ค้าด้วยการสั่งซื้อด้วยนะ ขอบคุณนะคะที่สั่งซื้อของกันมานะคะ ทั้งซอสผัก ทั้งซอสผัดนะคะ ทั้ง ปลาร้าสับ นะคะ น่ารักจัง ซอสผัดสั่งลายนี้นะ แต่ถ้าปลาร้าสับสั่งอีกลายหนึ่งนะ ไปดูในหน้าเพจบองแตนนะคะ เจ้านางละอองแก้ว พี่แตนน่ารักขยันเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม โคตรรักพี่แตนเลยค่ะ น้ำตาจะไหลขอบคุณนะคะ เจ้านางละอองแก้ว ขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ที่ทำให้แตนยิ้มได้ แตนขายของได้ แตนมีกำลังใจ นะคะ ทุกคนก็เหมือนกันนะ แตนส่งกำลังใจให้นะคะ <laughs> อยากให้ตังหูตังหูทิพย์ค่ะ อันนี้ตังหูทิพย์ ขอบคุณทุกคนนะที่เอ็นดูแตน <laughs> ถ้าอ่านข้ามคอมเมนต์ไหนต้องขออภัยด้วยนะ บางทีจังหวะติดจังหวะ คุย อาจจะไม่ทันเห็นนะคะ สวัสดีค่ะ คิดถึงแม่ค้าจุงแม่ค้าก็คิดถึงลูกค้าค่ะ Facebook จิราพร Facebook ปุ้มปุ้ย Facebook ชยาภา ทักทายทุกคนเลยค่ะ ลองสั่งไปกินดูนะคะ ขวดละ 69 บาทนะคะ ซอสผัดปรุงสำเร็จตราตามสั่งนะคะ ซอสผัดตามสั่งนะคะ เรียกง่ายๆว่าซอสตามสั่ง อร่อยง่ายๆ ครบจบในขวดเดียว นะคะ สามารถ ผัดได้หลากหลายชนิดเลย ข้อดีของ ซอสตัวนี้ก็คือเป็นซอสปรุงสำเร็จแล้ว คุณไม่ต้องไปปรุงอะไรเพิ่มเลย น้ำตาลไม่ต้อง ชูรสไม่ต้อง น้ำปลาไม่ต้อง เกลือไม่ต้อง ซอสหอยนางรมไม่ต้อง ซอสฝาเขียวไม่ต้อง ซีอิ๊วขาวไม่ต้อง คุณไม่ต้องใส่อะไรเลย ใส่แค่อันเนี้ยช้อนเดียว สั่งใส่อันนี้ช้อนเดียวแล้วก็น้ำเปล่า3ช้อน ทุกผัดเลย เวลาเราผัดกะเพรา แค่เรามีใบกะเพรา มันก็จะชูกลิ่นใบกะเพราให้กลายเป็นผัดกะเพราแล้ว ถ้าเราผัดพริกแกงแล้วพริกแกงมาใส่ มันก็จะชูกลิ่นเป็นผัดพริกแกง ถ้าเรากิน พะแนง แล้วก็เอาพะแนงไอ้พริกพะแนงมาใส่ มันก็จะกลายเป็นผัดพะแนง ผัดผักต่างๆนะคะ ผัดผักรวมมิตรอะไรต่างๆนะคะ มันก็จะชูกลิ่นของมัน อันนี้คือคุณสมบัติพิเศษนะคะ สั่งซอสผัดนะคะ ได้ที่ LINE แอดตามสั่งนะคะ แอดนะคะ แอดตามสั่ง @tamsang หรือว่าจิ้มเข้าไปที่ลิงก์ กดไปที่ลิงก์นะคะ ที่แตนปักหมุดไว้นะคะ จิ้มไปที่ลิงก์ได้เลยนะคะ สั่งกันมาเลยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่าง เป็นแค่ตัวอย่าง เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะทุกคน โอ้ น่ารักจังเลย คนแชร์ หลายคนเลย นุจรีสั่งมา9ขวด ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ น่ารักอ่ะ ก็ขอบคุณนะ มีหลายๆคนที่คอยให้กำลังใจทั้งคอมเมนต์ ทั้งสั่งของก็ดี สั่งไปแล้ว9ขวดฝนทิพย์ขอบคุณมากเลยนะคะ เจ๊นางบอกว่าเป็น FC มานานแล้วค่ะ ตั้งแต่ตอนประกวดแล้วค่ะ รักมาก ชอบตั้งแต่เพลงขอจองในใจ และติดตามมาตลอดเสียงพี่แตนฟังแล้วเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ รักขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะ ยังไงก็ฝากซอสผัดปรุงสำเร็จตามสั่งนะคะ ไว้ในอ้อมใจด้วย เนี่ยแอดมินพิมพ์มา จะผัดกะเพราก็ได้ ผัดพริกแกงก็ได้ ผัดคะน้าหมูกรอบก็ได้ ผัดฉ่าก็ได้ ผัดขี้เมาก็ได้ มาม่าผัด ผัดมักกะโรนี คือผัดได้หมดเลยคุณขานะคะ คือมันเป็นสูตรสำเร็จที่แบบว่า เอาเหอะ คือมันสำเร็จแล้วจริงๆอ่ะ คำว่าสำเร็จอ่ะ คือมันอร่อยเลยนะ มันเหมือนมาม่าที่ใส่แค่น้ำร้อนแล้วก็อร่อยจบ อันนี้คือมันสำเร็จแล้ว เทใส่ ในกระทะทุกอย่างที่เราผัดแค่ช้อนเดียว เทใส่แค่ช้อนเดียว แล้วก็ใส่น้ำตาม สัก3ช้อนโต๊ะคือจบเลย นะคะนี่เราถึงเรียกว่าซอสผัดปรุงสำเร็จ ไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่มแล้วนะคะ ขอรูปด้วยนะคะได้เลยใครสั่งให้รูปได้เลยเดี๋ยวถ่ายสดให้เลย ถ่ายสดติดแอป <laughs> เวลาไม่ได้แต่งหน้าก็จะถ่ายสดติดแอปนะฮะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆค่ะโอ้โหกำลังใจมาล้นหลามมาสั่งเอาฤกษ์เอาชัยสักคนละ9ขวดให้กับแม่ค้าหน่อย ไม่ได้ถึง9ก็ยังดีอะกี่ขวดก็ได้ <laughs> ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ Facebook จอยกันกรอง ทุก Facebook เลยที่ติดตามคุณชาวีนะคะที่รับชมนะคะซอสผัดปรุงสำเร็จบอกเลยคำว่าสำเร็จไม่ได้ได้มาง่ายๆเพราะผัดแล้วอร่อยเลยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มจริงๆจ้ะไม่จกตา ไม่ต้องไปโอ้โหเสียเวลาหยิบกระปุกน้ำตาลหยิบกระปุกชูรส หยิบขวดน้ำปลาหยิบกระปุกเกลือหยิบขวดซอสหอยนางรมหยิบขวดซีอิ๊วขาวหยิบขวดซอสเขียวซอสอะไรก็แล้วแต่นะ ไม่ต้องไปเสียเวลาหยิบตรงนั้นโดยเฉพาะร้านตามสั่งนะคะ สั่งลูกค้าสั่งนี่คือได้เลยแป๊บเดียวปุ๊บ ภรรยาจะทำอาหารให้สามีทานนี่ นาทีเดียว นาทีเดียวได้กินเลย นะคะ ต้องบอกเลยว่ามันวิเศษจริงๆนะคะ ผลทิปขอรูปแม่ค้าได้เลยค่ะวิสุตารอรับความแซ่บได้เลยค่ะสั่งแล้วได้ความแซ่บแน่นอนเราส่งของวันที่23นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ก็ใครที่เข้ามาใหม่ดูไม่ทันก็ไปย้อนดูในไลฟ์ก็แล้วกันเนาะนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกกำลังใจเดี๋ยววันนี้แม่ค้าลาไปก่อนเดี๋ยวจะไลฟ์เรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย